ทำบุญทุกครั้งต้องกรวดน้ำไหมไม่จำเป็น ไปบวชใส่รีเทนเนอร์ได้ไหมได้จ้า ศาสนาพุทธกำเนิดก่อนทุกศาสนาจริงไหมไม่จริงจ้าศาสนาพุทธไม่ได้เกิดก่อนจ้าพราหมณ์เกิดก่อน อยากมวยกับอาจารย์ต้องทำยังไงดีครับติดต่อหมูเด้งจ้านี่จ้าหมูเด้งจ้าหมูเด้งหมูเด้ง สัตว์ใหญ่สัตว์เล็กกินแล้วเข้าไปบาปเหมือนกันไหมเพราะหนึ่งชีวิตเหมือนกันเหมือนกันจ้า การกินไม่ได้ผิดถ้ามึงไม่ได้กินไปด้วยความมึงต้องกินด้วยความบริสุทธิ์สามส่วนไม่ได้ยินไม่ได้เห็นไม่ยังเลสงสัยว่าฆ่าเพื่อเรากินได้ ตอนนี้กูไลฟ์สดรอคุณก๊อฟเบญจพล ไหว้พระไม่จุดธูปจุดเทียนได้ไหมคะได้สิแล้วมึงจะไปจุดทำไมล่ะ ไม่ต้องไปลำบาก ยังไม่มา ทำไมเมียจ้องจะเอาชนะทุกครั้งแต่ผลสุดท้าย ไม่เปล่าประโยชน์ ฮะ เราควรสวดมนต์ด้วยใจตั้งมั่นแต่ไม่สม่ำเสมอหรือสวดให้รู้สึกว่าได้ทำแล้วทุกวัน อันเดียวกัน สิ่งที่ดีคือมึงสวดมนต์มึงต้องเข้าใจถ้ามึงเข้าใจไม่ได้เสียเวลาในการสวด การสวดเพื่อท่องจำคำสอนพระพุทธเจ้าถ้ามึงจำคำสอนพระพุทธเจ้าไปปฏิบัติตามไม่ได้ไม่มีประโยชน์ ถ้าไม่กรวดน้ำบุญจะไม่ถึงคนตายนะสิครับมึงจะไม่ถึงได้ยังไง แล้วมึงรู้ได้ไงว่าการกรวดน้ำมันถึงคนตายมึงอธิบายให้กูฟังหน่อยมันถึงยังไงมันเดินทางไปยังไงอธิบายให้กูฟังหน่อย ก่อนมึงจะพูดอะไรมึงตอบให้ได้ไว้นะว่าทำไมถึงไม่ถึง น้ำมันช่วยในการที่จะให้ไปไปให้ถึงยังไงตอบอธิบายมาถ้ามึงมั่นใจว่าไม่กรวดน้ำจะไม่ถึงไม่ถึงยังไงพูดอธิบายขยายความ ตอบให้เป็นเหตุเป็นผลอย่ามาตอบปัญญาอ่อนข้างครูนะ ไม่ถึงยังไงตอบ แล้วน้ำช่วยถึงยังไงตอบ แล้วกรวดน้ำเท่าไหร่ถึงจะบอกว่าถึงโอ่งหนึ่งพอไหม แท้งน้ำหนึ่งพันลิตรหมื่นลิตรแสนลิตรล้านลิตร อ่ะมึงต้องกำหนดกฎเกณฑ์มาให้ได้ไงว่าต้องใช้ระดับไหน มากน้อยขึ้นอยู่กับน้ำหรือเปล่า แล้วต้องเทที่ไหนตอบกูหน่อยกรวดที่ไหนเทยังไงเทแบบไหนน้ำอะไร ตอบน้ำโค้กได้ไหมเป๊ปซี่แฟนต้าน้ำเขียวได้ไหม โออิชิได้ไหม ข้าวญี่ปุ่นได้ไหมอ่ะตอบกูอยากรู้มึงจะตอบยังไง ใช้น้ำแบบไหน แล้วระหว่างน้ำเปล่าทั่วไปที่มึงกินน้ำกรองปกติกับน้ำแร่ขวดละแปดสิบเก้าสิบร้อยหนึ่งอะไรได้มากกว่ากันอะไรถึงมากกว่ากันตอบกูด้วย ตอบ ตอบไม่ได้ ถ้าน้ำแดงมันจะเหนียวอ่ะแต่มันเหนียวแต่มันอร่อยอ่ะ ใช่เปล่า น้ำแดงมันเหนียวน้ำเปล่าไม่เหนียวแต่น้ำเปล่าไม่อร่อยน้ำแดงมันอร่อยอ่ะ ถ้าเราจะใส่บาตรอาหารที่เราทำเราต้องตักก่อนก่อนที่จะกินห้ามกินก่อนจริงไหมครับมึงตักแยกมึงจะตักไปกินก่อนก็ไม่เป็นไรมึงอย่าไปใช้มึงอย่าไปกินในหม้อหุงข้าวก็แล้วกันแค่นั้นแหละ กรวดน้ำลงดินฝากแม่ธรณีไงพระบอกแล้วมึงรู้ได้ไงแม่ธรณีฝากไปได้ แล้วมึงเอาอะไรไปค่าสินบาทจ้างสินบนเขาในการที่เขาฝากไปมึงฝากทุกวันเป็นประจำมึงคิดว่าเขาจะฝากไหวเหรอ คนฝากมึงซื้อของทุกวันมึงอย่ารำคาญเลยนับภาษาอะไรกับมึงฝากน้ำฝากบุญแม่ธรณีไปทุกวันเขาจะไม่รำคาญหรือกูถามแค่เนี้ยใครจะมารับฝากมึงได้วันละหลายๆครั้ง แล้วเขาจะฝากได้วันละกี่คนกูถามแค่เนี้ยจำกัดจำนวนไหม เซเว่นเนี่ยมึงฝากเงินเข้าธนาคารเซเว่นฝากบิลฝากจ่ายอะไรเนี่ยเขายังคิดค่าบริการมึงบิลละสิบห้าบาทเพราะแม่ธรณีคิดอะไรกับมึงอ่ะ คิดดีๆก่อนมึงพูดอ่ะคิดดีๆบุญกุศลมันฝากกันได้เหรอคนนั้นต้องเป็นคงลงมือลงมือกระทำด้วยตัวเอง ใครทำใครได้ไม่ทำไม่ได้เขาต้องทำที่ตัวเองมึงจะไปฝากใคร บุญกุศลมันฝากกันได้เหรอ มึงนะมันไม่อยู่กับเหตุกับผลใครพูดอะไรก็เชื่อหมดไม่เอาไปตรวจสอบในหลักธรรมและวินัยหมวดอื่นว่าเข้ากันได้หรือเปล่ามึงฟังดูซิมันเข้ากันได้ไหม มันเข้ากันไม่ได้สักนิดหนึ่งแต่มึงก็พยายามจะเอาให้ได้เหมือนกันก็จะฝากไปให้ได้ ถ้าบุญกุศลมันฝากกันได้จริงป่านนี้กูไม่ต้องมานั่งทำหาเลยแล้ว กูให้คนอื่นฝากให้จบ ต้องสวด สวดมนต์ก่อนนอนแต่กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรจะได้รับผลบุญมันไม่ได้จ้า เขาจะได้ยังไงล่ะมึงยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใคร ถ้าเจริญเมตตาน่ะเจริญไปแต่ไม่ใช่ไปอุทิศบุญอะไรมันจะได้อะไรมันจะได้คนตาย มันไม่ได้แก่คนเป็นแล้วมันต้องเป็นอะไรไปเปิดไปเก็บเป็นเปรตถึงจะได้ อาจารย์อารมณ์ขึ้นง่ายจังกูขึ้นไปปกติอย่างนี้แหละ มึงไม่ต้องมาแปลกใจอะไรนักหนาหรอกฟังมายังไม่ชินหรอกมึงก็ตามจองล้างจองผอนกูมาเป็นประจำมึงยังไม่รู้หรอว่ากูเป็นยังไง มาแล้วใช่ไหม ให้เข้ามาเลย ถ้าเราตายไปแล้วเกิดชาติหน้ายังเกิดในพุทธศาสนาอยู่ไหมคะ ยากแล้วจ้ะเอาเกิดเป็นคนก่อน การเกิดในพุทธศาสนาเนี่ยมันไม่ง่ายนะเอามึงเกิดเป็นคนให้ได้ก่อนดีกว่า ก่อนมึงจะเลือกศาสนาเนี่ยเป็นคนให้ได้ก่อนถ้าเป็นคนได้เมื่อไหร่ค่อยเลือกศาสนาเนาะเออเอาเป็นคนให้ได้ก่อนเอาแค่ตัวนี้ตัวเดียวให้ได้ก่อน สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า จะเซตอะไรก่อนไหมหรือว่าเริ่มได้เลย
เดี๋ยวจะขอเซ็ตแป๊บนึงค่ะ
โอเคจ้ะ ผมค้าขายปลาแล้วต้องทำปลาทุกวันและจำเป็นต้องทำ ครับรับรู้อยู่ว่าบาปแต่ก็ต้องทำครับอาจารย์ทีนี้เราควรทำยังไงดีต่อตั้งเจตนาว่าวันหนึ่งเราจะเลิกตั้งเจตนาไปก่อนแล้วสร้างเหตุปัจจัยไปเรื่อยวันใดวันหนึ่งมีอาชีพใหม่ก็ค่อยย้ายค่อยขยับขยายไปตามเหตุตามปัจจัยสร้างกุศลที่หนักขึ้นใหญ่ขึ้นเช่นการเจริญเมตตาการเจริญอานาปานสติ ถ้าไม่ว่างไปวัดในวันพระแล้วฝากเงินไปใส่ตู้ค่าน้ำค่าไฟเราจะได้บุญไหมได้สิ ก็เราสละทรัพย์ออกไปแล้วอ่ะ อ่ะน่าจะพอแล้วเดี๋ยวอาจารย์เขาเตรียมตัวเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะถ่ายรายการ ของคุณก๊อฟเบญจพล การพนันผิดศีลข้อไหนก็ไม่ได้ผิดศีลนะนะแต่มันเป็นทางเสื่อมแห่งทรัพย์ อ่ะ ใครจะร่วมบุญกอง กองทองคำหนึ่งกิโลกรัมสร้างเจดีย์วัดป่านาคำน้อยอุดรธานีนะใครต้องการจะร่วมบุญให้ไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไซ สาธุ ไอ ดี ไลน์ แอส ไซ สาธุ A วงกลม เอส เอ ที ยู เข้าไปจะมีเมนูให้กดเลือกอ่านอันที่เป็นทองคำสร้างเจดีย์กดเข้าไปจะมีเลขที่บัญชีเด้งขึ้นมาแล้วก็โอนไปตามเลขบัญชีนั้นส่วนใครต้องการวันอาทิตย์นี้ลงทะเบียนไปเจอกับอาจารย์ที่เดอะมอลล์บางแคเวลาบ่ายโมง ให้ลงทะเบียน ไอ ดี ไลน์ แอส ไซ สาธุเหมือนกันแล้วกดลงทะเบียนได้เลยไปเจอกันบ่ายโมงมีแขกรับเชิญมากมายพิเศษมากมายมีกิจกรรมมากมาย อาจารย์ไปอยู่ทั้งวันเลยตั้งแต่บ่ายโมงไปต้นปลายจนจบงาน แล้วใครต้องการวันนั้นวันอาทิตย์ใครอยู่แถวโลตัสบางกะดีนิคมอุตสาหกรรมบางกะดีโลตัสนิคมอุตสาหกรรมบางกะดี ตอนเช้าสิบโมง สิบโมงนิคมโลตัสนิคมอุตสาหกรรมบางกะดีใครว่างไปเจอกันไปได้เลยอันนี้ไม่ต้องลงทะเบียนสามารถไปได้เลยตอนเช้าสิบโมงไปเจอกัน วันอาทิตย์นี้นะวันอาทิตย์นี้ แล้วตอนเย็นตอนค่ำตอนประมาณหกโมงเย็นก็จะมี มิวเซียมสยามอีกที่หนึ่งสามงานวันอาทิตย์ ร่วมบุญทองคำตามที่เขาปักหมุดไว้นะ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ร่วมบุญทองคำหนึ่งกิโลสร้างเจดีย์เราจะถวายด้วยกันวันที่ยี่สิบเก้า ธันวาคมเป็นบุญปิดท้ายปีที่เราจะสละทานสละทรัพย์สละทองคำในครั้งนี้ด้วยกัน เป็นบุญปิดท้ายปี นะ วันที่ยี่สิบเก้าธันวาไปถวายด้วยกันที่สวนแสงธรรมพุทธมณฑลสายสามช่วงเช้า หลวงพ่ออินทวายถ้าเมตตามารับอ่า ตามนี้เนาะ เตรียมตัวไว้นะวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าธันวาบุญส่งท้ายปี ไปเจอกันถวายทองคำหนึ่งกิโลกรัม ไม่ถามวัดบ้างหรอครับว่าทำไมต้องสร้างเจดีย์สวยถามแล้วจ้า ก่อนกูจะทำเนี่ยกูคุยกับท่านแล้ว กูถามเรียบร้อยแล้วจ้าว่าทำอะไรทำไมกูถึงได้ร่วมสร้างนี่ไง เข้าใจยัง ถ้ากูไม่ถามแล้วกูจะไม่สร้างหรอกกูถามแล้วกูได้กูได้คำตอบแล้วกูจึงร่วมท่านสร้างกูจึงสนับสนุนท่านสร้างเพราะกูถามแล้ว มึงน่ะถามกูหรือยังยังด่าเลยด่าชำ เจดีย์ทำไมถึงต้องทำให้สวยแล้วต้องมีทองคำแท้ครับเกิดประโยชน์ในด้านใดบ้างครับประโยชน์ในการสร้างบำรุงพระศาสนาให้คนเนี่ยอยากไปเรียนรู้พระธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้ามากขึ้น ไม่เกินกว่าความจำเป็นพอดีพอดีต่อผู้สร้างผู้ออกแบบความสวยความงามทำให้คนเนี่ยมีจิตใจเนี่ยในการที่จะน้อมเข้าไปหาพระธรรมคำสั่งสอนมากขึ้นอยากไปเที่ยวเมื่อไปเที่ยวก็มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมของพระศาสดาจุดประสงค์ของคนไปเจดีย์เพื่อไประลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าเมื่อเขาเห็นความสวยงามของเจดีย์เขาจึงเกิดศรัทธาอยากเข้าไปค้นหาหลักคำสอน มึงเข้าใจความหมายไหมเนี่ย เข้าใจหรือยังสถานที่ไม่สวยมึงอยากไปเหรอกูถามแค่นี้สลัมคลองเตยมึงไปสิ มึงไปให้กูดูหน่อยใครอยากไปศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนที่สลัมคลองเตยบ้างใครไปสลัมคลองเตยแล้วรู้สึกมีจิตปลาบปลื้มปีติยินดีในการไปฟังธรรม มีความรู้สึกสำรวมระวังเกิดศรัทธา ไหนอ่ะกูไม่เห็นมีวัดสักบ้านหนึ่งอ่ะไปดูให้กูหน่อยสิ การสร้างสถาปัตยกรรมความงามที่มันพอเหมาะพอดีพอควร เหมาะสมต่อฐานะของการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนมันทำให้จิตน้อมไปใจมันเข้าไปมันเกิดศรัทธามันเห็นความสวยงามก็เกิดอยากไปเที่ยวเมื่อไปเที่ยวเขาก็สอนพระธรรมคำสั่งสอนเขามีห้องสอนธรรมมีห้องแนะนำธรรมะ เมื่อเราเข้าไปฟังมีโอกาสในการเงี่ยโสตลงฟังตั้งจิตที่จะรู้ทั่วถึงสำคัญมั่นหมายในพระธรรมคำสั่งสอนนั้นก็เกิดประโยชน์ต่อตัวมึงเองไม่ใช่ไปเที่ยวอย่างเดียวแต่ได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าด้วยจบ แค่นั้นเลย มึงอยากไปเที่ยวในสถานที่แต่ละสถานที่ก็เพื่อความสวยงามไม่ใช่เหรอมึงไปเพื่อความสวยงามแต่มึงได้อรรถรสของพระธรรมคำสั่งสอนที่มีครูบาอาจารย์เรียนรู้ว่าครูบาอาจารย์แต่รูปแต่นามในสายปฏิปทาของหลวงปู่มั่นเนี่ยท่านสอนอะไรบ้างมึงก็เดินเข้าไปเรียนรู้ประวัติต่างๆมึงก็มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมเมื่อมึงมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมมึงก็นำธรรมนั้นกลับมาปฏิบัติต่อที่บ้านได้เจตจำนงแรกมึงไปเที่ยวเจตจำนงต่อไปมึงได้ยินได้ฟังธรรมเนี่ยมันเกิดประโยชน์ในการสร้างเจดีย์ มันเกิดประโยชน์ต่อวัตถุโบราณสถานต่างๆที่มันมีความสวยงามวิจิตรพิสดารมันก็น้อมใจมึงให้มึงอะเกิดการไปเดินเข้าไปเที่ยวอยากไปถ่ายรูปอยากไปอะไรแต่ในที่นั้นมันมีการสอนธรรมะมึงก็ได้มีโอกาสในการฟังธรรมะด้วยแล้วก็นำมาปฏิบัติตามได้เนี่ยมึงสงสัยอะไรก็ได้แหกหูแหกตาฟังกันซะบ้างสิ แม่ คิดไม่เป็นเลยจะให้กูด่าสอนอย่างเดียว แล้วก็มาด่ากูทำไมต้องสร้างอย่างนั้นต้องสร้างอย่างนี้ เวลาจะด่ากูอยู่ฟังคำตอบกูด้วยนะ อันนี้จะเริ่มหรือยังเนาะ ได้เลยใช่ไหมน่าจะปิดไลฟ์เลยนะต้องใช้อะไรเกี่ยวกับไลฟ์สดไหม ไม่ใช้นะ ฮะ อ๋อ อ่ะพอแค่นี้เนาะเย็นนี้เดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะไลฟ์อีกหรือเปล่าถ้าไลฟ์ก็ไลฟ์ถ้าไม่ไลฟ์ก็ไม่ไลฟ์ตามนั้นอ่ะ ถ้าไลฟ์ก็เห็นนะนะถ้าไม่ไลฟ์ก็คือไม่เห็นตามนั้นเลย กูขอพักบ้างอะนะพรุ่งนี้กูตื่นเช้ามืดอีกตีสี่กูก็ต้องตื่นแล้วพรุ่งนี้ อาอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนที่ได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกคนปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุอนุโมทนาทุกคนนะ พรุ่งนี้ไปรัฐสภาตอนเก้าโมงเช้ามีบรรยายที่นู่นอาคารรัฐสภา สำนักเลขาธิการ ตีระฆังทำไมอาจารย์ตีให้หมาถามจ้า ทำยังไงให้หายคันครับเป็ดจ้าเป็ดฝาม่วงจ้า คู่กับแปรงทองเหลืองนะ